Get ready, come on.
สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้แตงพามาชมนะคะ รถ limited นะคะ ที่กำลังอยากเชียร์ขายรถล้างสต็อกกันอยู่นะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ รุ่น Open Cab XLT เกียร์ธรรมดานะคะ วันนี้พามาชมถึง 2 สีด้วยกันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราเหลือ 3 สี 3 คันสุดท้ายนะคะ ก็คือสีดำสีขาวแล้วก็สีเทาดำอีก 1 คันนะคะเดี๋ยวแตงพาชมนะคะรีวิวออปชั่นเด็ดๆของเขานะคะ พร้อมชมรอบคันแล้วก็ภายในด้วยนะคะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Open Cab XLT เกียร์ธรรมดานะคะ แรงม้า 170 นะคะ แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ระบบเบรกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะคะ ตัวนี้นะคะล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วค่ะ พร้อมยางขนาด 255/70 R17 ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมออปชันลึกๆกันเลยนะคะ มาเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าคาดสีโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบ LED นะคะ พร้อมไฟวิ่งกลางวันแบบ LED ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ มีไฟตัดหมอกหน้านะคะ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ บันไดข้างนะคะ และบันไดเหยียบข้างกระบะท้ายมาด้วยในรุ่นนี้นะคะ ครอบฝากระบะแบบนี้เลยค่ะ มีแถมกระบะไลเนอร์ของศูนย์ฟอร์ดแท้นะคะ ให้ด้วยนะคะ และโช้คฝาท้ายนะคะ แต่งแถมให้ด้วยเลยนะคะ ผ่อนแรงนะคะ กันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้องถอยหลังขณะถอยจอดนะคะ กล้องชัดมากค่ะ โชว์ขึ้นหน้าจอ 10 นิ้วของเรานะคะ เป็นระบบนะคะ กุญแจรีโมทอัจฉริยะด้วยนะคะ พร้อมระบบปุ่มสตาร์ทรถอัตโนมัตินะคะ เป็นกด push start นั่นเองนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ มี wireless charger ด้วยนะคะ ตัวนี้ ที่วางแก้วน้ำนะคะ 2 ที่เลยค่ะ เบาะผ้าคุณภาพสูงจากโรงงานนะคะ ไม่อมความร้อนนะคะ นั่งสบายทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการเปลี่ยนเบาะหนัง PVC นะคะ ก็สามารถสั่งเปลี่ยนให้ได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวแคปหลังนะคะ ก็จะแถมเบาะแคปแบบมีที่พิงให้ด้วยนะคะ นุ่มๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการตกแต่งเพิ่มในคันนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เสริมราคาพิเศษ พร้อมค่าแรงติดตั้งฟรีนะคะ ปรึกษาแตงได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะล้อแม็กหน้าชุด สเกิร์ตกระจังหน้านะคะ หรือว่าเบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะคะที่สำคัญเลยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ค่ะ มีมาในรุ่นนี้ค่ะ คือระบบความปลอดภัยรุ่นนี้คุ้มสุดๆเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว XLT เกียร์ธรรมดานะคะ รุ่นนี้นะคะเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ต้องการกระบะแคปเกียร์ธรรมดานะคะ ที่รุ่นท็อปกว่าตัว XL Plus รุ่นปัจจุบันนะคะ ถ้าใครกำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบจัดด่วนแล้วค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ กับโปรราคารถนะคะลดเหลือเพียง 699,000 เท่านั้นค่ะ เพียง 699,000 เท่านั้นนะคะ 3 คันสุดท้ายค่ะ รีบทักมาด่วนเลยค่ะที่ QR code นี้ค่ะ หรือว่าโทรด่วนที่เบอร์ 0835440099 เบอร์นี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ยังไม่ได้ติดตามแตงนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแตงจะพาไปชมนะคะ รีวิวออปชั่นรถรุ่นไหนนะคะ หรือว่าแจกโปรรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้แตงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย